เอาล่ะกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะเข้ามาแล้วนะกับตู้น้องแว่นมานาของเรานะฮะ ไอนิดมานา เย้ย เป็นตู้ดักอย่างแท้จริงนะตัวนี้ในมุมมองของผมนะ ก็มีตั๋วอยู่นะก็คงจะใช้แค่ตั๋วเท่านั้นแหละ ตู้ลาพีกับตู้ของสกาดำก็ยังอยู่นะ ถ้าเทียบภาษีกันแล้ว2ตัวนั้นก็เก่งกว่านะ โอเคมาเปิดล้างเกลือกันก่อนหนึ่งทีไม่ออกโอเคดีแล้วแหละที่มันไม่ออกตู้นี้ <laughs> มา ของจริง ของจริงต้องอันนี้ <laughs> บูสกรีนด้วยนะเพิ่งเห็นเบอร์สกิลน้องบูสกรีน เอาละ ขอให้มันตูมเดียวออกมาเลยไปปะ เฮ้เฮ้ แห้ง
おっしゃ
แห้งชิบหายอะไรวะ
元気いっぱい。
มันตั้งแต่ลาพีแล้วนะอะไรวะเนี่ยฉันจะหมดบุญแล้วจริงๆเหรอวะเฮ้ยลาปิปี้ มา ทีนี้แหละ ถ้าเทียบสแต็กเมื่อกี้ก็20แล้วนะ เอ้า20 โลไม่ออก เงอ ทำไมมันน่ากลัวแปลกๆวะลาพีเอาดีๆดิ ลาพีไม่ได้ยังจะมาไม่ได้มานาอีกเหรอวะเอาจริงมะเนี่ย เอาจริงมะเนี่ย เงอ เฮ้ย เฮ้ยทองทอง เอาวะ มันต้องมีวันของเรามั่งเราวะ แล้วตัวเดียวตรงกลางหัวโดเลย ไหน ออกมาเป็น มิสซิเลต มาแล้วแน่นอนจังหวะนี้
先生、久しぶりですね。超会いたかったです。
เฮ้ยมาอะไรตอนนี้ พอกันที เงอเกลือ